สวัสดีครับพบผมไปแล้วนะครับได STP และพี่ต๊อบนะครับผมเรายังคงอยู่ในงานเหมือนเดิม
ครับผม งานที่เดิมครับผม
มอเตอร์โชว์ 2023 และเราจะพามาอัปเดตนะครับกับเจ้า
ครับ
M340 xDrive Lci
อืม ใช่ครับผม
นะครับมาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ก็คือเปลี่ยนไฟหน้า
ใช่ครับ
เป็นคว่ำลง
คว่ำลงครับจากเมื่อก่อนเป็นอยู่ข้างล่าง อันนี้
ใช่ครับ
คว่ำลงคว่ำขึ้นครับผม
คว่ำขึ้นคว่ำขึ้น
ครับเป็น L กับด้านกันครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับจะไม่ใช่
ครับกับด้าน
laser light แล้ว แต่ว่าจะให้กลิ่นอายที่เป็น laser light อยู่ครับเป็น
เป็น blue
blue accent ตรงนี้ครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของไฟหน้าก็เป็น adaptive LED ครับ
มีสูงต่ำอัตโนมัติมีหลบหลีกคันหน้านะครับ
ใช่หลบรถ ถูกต้องครับ ใช่
แล้วก็ยังมีตัวนี้ครับเรดาร์เหมือนเดิม
นี่เหมือนเดิมครับผม
แล้วก็ตัวกระจังหน้าใหม่
ใช่ครับ ถูกต้อง
ตัวนี้จะเป็น M Sport Pro Package
ถูกต้องครับ ก็จะมีเรื่องของการเป็น black high gloss ตรงนี้ครับ
กระจังหน้า ครับซึ่งกระจังหน้าจะเป็นลายรังผึ้งแล้ว
ถูกต้อง เป็นรังผึ้งที่ใหญ่ขึ้นจากเดิมครับผม
ใช่ครับ เพราะก่อนหน้านี้จะเป็นแบบรังผึ้งถี่ๆเล็กๆนะครับผม
เล็กๆใช่ครับอันนี้ผึ้งโตขึ้น
ใช่ แล้วก็นี่ตาแบช50 ปี BM ตัว
50 ปี
M นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ต่อมาเราไปชมด้านข้างก่อนเลยดีกว่า
ด้านข้างได้เลยครับผม
มาโอเค ก็เดี๋ยวตัวด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็ยังมีกลิ่นอายของตัวก่อน LCI
ถูกต้องครับ
แต่หูกระจกต่าง
ต่างครับ เรื่องของนี่ครับคลีบที่เหมือนคล้ายๆรถ
นี่ครับ
M นะครับ กลิ่นอายของ M เข้ามา
ใช่ครับ ให้เอากลิ่นอาย M เข้ามานะครับเพราะว่าเขาก็เป็นน้องๆน้อง
ถูกต้อง ของน้อง M
M น้อง M น้อยๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นั่นเองนะครับ มีแบช M ด้านข้าง
เรื่องล้อครับผม
ล้อครับ ล้อ M Sport นะครับ ตอนนี้เป็น bi-color แล้ว
Bi-color เลยครับ จริงๆเป็นลายคล้ายๆเดิม
M
แต่ว่ามีการเล่นสีให้มากขึ้นครับผม
ใช่ครับ เป็นยาง P0 ขนาด 19 นิ้วนะครับ
9 นิ้วครับ นี่ฮะ ของเด็ดครับ
M Sport นะครับผมสีแดงเลยครับเพราะว่าเป็น
ใช่เบลสปอร์ตครับผม
M Sport Pro Package นั่นเอง
ถูกต้องครับ
ดูดุอย่างนี้ สีแดงมาเลยเหมือน M Her เลยแต่ยังเป็น
ใช่ครับ
M Sport อยู่แค่นี้ก็หนึบมากแล้วนะครับ
มากแล้วครับ เอารถอยู่ครับผม
ซึ่งเอารถอยู่แน่นอนกับแรงม้าถึง
ใช่
387 แรงม้านั่นเอง
แล้วก็แรงบิดครับ 500 นิวตันเมตร
500 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ ต่อมาครับไปดูด้านท้ายของตัวรถกันดีกว่า นะครับ ก็ในตัวนี้เนี่ยด้านท้ายยังมีความคล้ายคลึงเดิมเลย
คล้ายคลึงเดิมครับ แต่ที่จะเพิ่มมาเป็นเรื่องของความชุดแต่งนิดหนึ่งครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ ducktail สีดำ
มีครีบนะครับ ducktail
มา
ได้ตรา 50 ป
ปีี
นะครับ แล้วก็ diffuser
นี่ครับ diffuser ชุดใหญ่จัดเต็ม
ใช่ครับ ดูใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นของตัว Pro Package ของ M นั่นเอง
ต้องครับ จะเป็นเฉพาะตัว M340 เท่านั้นครับผม
ใช่ครับแล้วก็ท่อเป็นปลายกว้างๆอย่างนี้ท่อคู่นั่นเองนะครับ
กว้างอย่างนี้เลย ใช่ครับ ออกจริงนะครับ
เสียงคันนี้ก็เราปรับเสียงท่อได้ไหมครับคันนี้
ปรับได้ไหม จริงๆ การเหยียบเข้าไปมันมี backfire อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ลั่นๆเลย
เวลาเรากดนะครับ รอบสูงๆ
ใช่ครับ มันมีปุ้งปัง
โอเค เพราะว่าท่อนี้เป็นท่อ M Performance ด้วย
ถูกต้องครับ
อันนี้คือให้ท่อ M Performance มาเลยนะครับผม
ใช่
โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับผม
ใช่ครับ
โอเคนะครับ เราอยู่กันภายในของเจ้า M340 Lci แล้วนะครับผม
ครับผม
นี่ครับก็จะสิ่งที่ใหม่เข้ามา
นี่ครับ นี่ครับผมอย่างยาวเลยครับ
จอครับอย่างยาวนะครับ
OS 8 ครับผม BMW Curve Display ครับ
ครับ ครับ
ก็ถูกใส่เข้ามาในรุ่นนี้ด้วย
ยาวๆอย่างนี้
ใช่ครับ
ทุกอย่างดูใหม่ไปหมดเลยนะครับ
หมดเลยครับผม
เราจะเห็นว่าปุ่ม A หายไป
หายไปไปอยู่บนนี้ครับ เรื่องของเมนูการปรับอากาศอยู่บนนี้หมดเลย
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ มีอีกสิ่งที่หายไปเหมือนกันครับ หัวเกียร์ครับ
ใช่ครับ อยู่ดีเอาหัวเกียร์หายไปไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ครับคือ เป็นสวิตช์แล้ว เรื่องของเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารเวลาหยิบจับแก้ว
ครับ ก็จะไม่ชนเกียร์แล้ว
มากขึ้น ถูกต้องครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนด้วย
คาร์บอนแล้วใช่เป็นลายคาร์บอน
แล้วก็เปิดปุ๊บ มีนี่
wireless charge ครับ
wireless charge ที่วางแก้วนะครับ
ครับผมครบครันครับ
ครบครันครับ แล้วก็มีโหมด
ต่างๆให้เลือกตรงนี้ได้เลย
Sport Comfort Eco Pro เหมือนเดิมเลย่นะครับผม
ใช ครับ
นี่นะครับ แล้วก็นี่
นี่ครับ Adaptive Cruise Control with Stop and Go ครับผม
ครับ ก็คือ
ขับตามคันหน้าได้
เราก็จะชะลอตามคันหน้าด้วย
ถูกต้องคันหน้าหยุดเราก็หยุดด้วย
นะครับ
คันหน้าออกตัวเราออกตัวตามครับผม
ครับ ใช่ครับแล้วก็นี่ที่เราบอกนะครับ เป็นไฟสูงต่ำอัตโนมัติ
ถูกต้องครับ กดตรงนี้ได้เลย
ครับเป็น auto high beam นั่นเองนะครับ หน้าปัดใหม่ๆอย่างนี้นะครับ มี
สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ จะมีเรื่องของ Layout ครับ นี่ครับผม เปลี่ยนได้หมดเลยครับว่าเราชอบแบบไหนครับ เลือกได้ตามใจชอบครับ
ใช่ครับ ตามสิ่งที่คนขับอยากได้เลย
ใช่ครับแผนที่ก็ได้เพลงที่ฟังอยู่วัดแรงจีครับได้หมดเลยครับนี่คอนเทนต์
ครับ content นะครับ
ได้หมดเลย
เปลี่ยน layout ได้หมดเลย
ได้หมดครับ
ครับ ก็ค่อนข้างครบครัน นี่นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงยังเป็น Harman Kardon ด้วย
ถูกต้องครับผมขาดไม่ได้เลยครับ
ใช่ครับ นี่ภายในคาร์บอนสวยๆเนียนๆยาวๆ
นี่ยาวเลยครับ
มี ambient light
ใช่ครับผม
นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะดูมินิมอลขึ้น
ถูกต้องครับลดการปุ่มน้อยลง
เพราะ ใช่ครับ
ครับ
เป็นปุ่มที่หายไปไปอยู่ในจอแทนนะครับ
จอหมดเลยครับ
นี่จอจะดูสวยงามแบบนี้นะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญครับ คันนี้ belt เป็นสีอะไรครับนี่
นี่ครับ belt ครับเป็น3สีครับ M เลยครับแดงน้ำเงินเลยครับ
ใช่ครับ เป็น
ก็จะอยู่ในชุด M Sport Pro Package ครับผม
ครับ คือคันนี้ก็เป็นรถน้อง M ที่มีซันรูฟนะครับ
สลูปครับผม
นี่ครับ เห็นแบบแสงเข้าได้เลยนะครับ มีปุ่ม SOS ด้วยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ ระบบความปลอดภัยยังคงให้มาเต็มที่ครับผม
เต็มที่นะครับผม ซึ่งและนี่เบาะด้านหลังก็นี่คือเป็นซีรีส์3ธรรมดา
ด้านหลังครับ ใช่ครับ
ที่เครื่องแรงมาก
จะบอกว่าเป็นรถพ่อบ้านสายซิ่งครับซิ่งได้จริงครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันขับเบาๆก็ได้ ขับซิ่งทำเวลาส่งลูกก็ได้ครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ซึ่งคันนี้เนี่ยเครื่อง 6 สูบ
6 สูบ 3,000 ซีซีครับผม
ครับผมและแรงม้า
ถูกต้องครับแรงบิดสูงถึง
187 นะครับ
500 นิวตันเมตรครับผม
500 นิวตันเมตรและคันนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งขับเคลื่อน
4 ล้อใช่ครับผม
4 ล้ออัจฉริยะนะครับผม คือจะทำให้การเกาะยึดเกาะถนนเนี่ยดีมาก
ดีขึ้นการออกตัวการยึดเกาะการเข้าโค้งทำได้ดีขึ้นครับแม่นยำ
ใช่ครับ และเขาจะประมวลเองว่าควรจะขับ2 หรือขับ4นะครับเขาจะกระจายกำลังอัตโนมัติ
ถูกต้อง ใช่ อัตโนมัติเลยครับหน้าหลังอิสระเลย
นะครับ นะครับก็นี่ก็จะเป็นคร่าวๆ
ครับผม
ของเจ้าตัว M340i
อืม
Lci นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ผมกับพี่ต๊อบนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ต๊อบต้องขอบคุณมากครับ
ขอบคุณยินดีครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ